กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของวง BLACKPINK แล้วกันนะครับว่ารักกันมากแค่ไหนนะฮะโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า BLACKPINK รักกันมากแค่ไหน BLACKPINK รักกันแค่ไหนติดตามมาได้ สี่ถึงห้า เดือน อยากเห็นการแสดงความรักการดูแลและความมั่นใจในตัว member ในวงบางทีเห็นบ้างแต่อยากเห็นในมุมอื่นๆอีกอยากเห็นตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบันเลยนะฮะไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างแล้วกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า member ทั้งสี่คนเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันรักกันแบบพี่สาวน้องสาวแบบเพื่อนถ้าอยากเห็น BLACKPINK ในมุมอื่นๆหรือมุมที่แตกต่างจากบนเวทีแนะนำให้ดู BLACKPINK House กับ BLACKPINK Diary มุมที่ไม่เคยเห็นได้เห็นอย่างแน่นอนความคิดเห็นที่สองนะครับผม วงนี้คลิปเบื้องหลังน้อยมากๆถึงจะมี BLACKPINK House หรือ Diary ก็เถอะเมื่อเทียบกับวงอื่นมักจะมีช่วงโมเมนต์ให้เห็นเยอะวงนี้เป็นวงที่ถ้าอยากรู้อะไรรอฟังจากปาก member อย่างเดียวซึ่งพูดบ่อยอยู่นะว่ารักกันแบบครอบครัวไปแล้วนะฮะผมขออธิบายเพิ่มแล้วกันเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เป็นเด็กฝึกน่าจะเกือบสิบปีแล้วตั้งแต่ค่ายยังไม่มีอะไรให้พวกเขาแม้แต่ความหวังถอดใจไปไม่รู้กี่รอบครอบครัวบอกไม่ไหวให้กลับบ้านมานี่ก็น่าจะกดดันพอสมควรแต่เขาก็สู้ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ได้เดบิวต์ทะเลาะกันแกล้งกันถีบกันแต่ไม่ทิ้งกันให้กำลังใจกันเก่งคนนอกจะมองยังไงผมไม่รู้แต่นี่คือสิ่งที่ผมเห็นผมติดตามมาตั้งแต่น้องเดบิวต์ความคิดเห็นที่สามนะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆตอนโตกันหมดแล้วนะครับอยู่กันมาเกือบสิบปีได้คงจะรักกันมากเพราะแต่ละคนบอกว่าอยู่กันมากกว่าครอบครัวอีกที่สำคัญพ่อแม่ของทุกคนก็สนิทกันครับปกติคนที่สนิทกันเต็มที่ก็ไปหากันบ่อยๆแต่นี่อยู่ด้วยกันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันชอบที่จีซูจะคอยเป็นห่วงลิสเวลาที่มีวันหยุดยาวๆแล้วจีซูกลับไปบ้านลิสต้องอยู่หอคนเดียวจีซูจะกลับก่อนวันหนึ่งเพื่ออยู่เป็นเพื่อนลิสเข้าใจว่าน้องขี้กลัวผีมากบางครั้งถึงพาลิสกลับบ้านไปด้วยก็มีอีกอย่างที่สังเกตง่ายๆคือไม่ใช่แค่ member ที่สนิทกันแต่ญาติๆของ member ก็เจอกันบ่อยๆความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผมขอพูดถึงลิซูเอาจริงสองคนนี้ดูเป็นพี่น้องแท้ๆกันมากโรเซ่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนสองคนนี้เป็นตัวของตัวเองมากๆชอบรอยยิ้มและสายตาเวลาพี่ซูมองลิสตอนเป็น trainee ลิสไม่รู้ไปไหนพอพี่ๆกลับไปที่บ้านกันหมดพี่ซูก็พาลิสไปที่บ้านด้วยคือน่ารักจริงๆนะแต่ถ้าพูดถึง BLACKPINK เขาคือครอบครัวกันสนิทกันมากๆ ความคิดเห็นที่ผ่านมาก็ตอบไปหมดแล้ว <laughs> ฮ่างั้นผมขอตอบอีกเรื่อง ถ้าเข้าใจไม่ผิดเด็กฝึกค่าย วาย จี จะไม่เหมือนค่ายอื่น เด็กค่ายนี้จะอยู่กันเป็นทีมตั้งแต่ก่อนเดย์ ถ้าได้ดีก็ได้ดีทั้งทีม ถ้าไม่ได้ดีก็ไม่ได้ดีทั้งทีม ดังนั้นพวกเขาจะไม่เคยมองกันว่าเป็นคู่แข่ง พวกเขาต้องคอยสนับสนุนกันแล้วช่วยเหลือกันแน่นอน ผ่านอะไรมากันบ้างก็ไม่รู้ เราคิดว่า BLACKPINK เป็นวงที่อบอุ่นมากเลย ให้อารมณ์แบบครอบครัวมากๆนะฮะ ไปต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ มาจากต่างบ้านต่างเมือง ค่ายเล็งแล้วว่าฝีมือดีและสามารถเข้ากันได้ดี มันไม่ง่ายเลยนะกลุ่มผู้หญิงที่จะอยู่ร่วมกัน กินนอนเรียนฝึกมาเป็นเวลาหลายๆปีมาก เราว่าน้องๆเหล่าเด็กเทรนนี่คงผ่านช่วงปรับตัว หมั่นไส้กัน ทะเลาะเบาะแว้ง งอนกันโกรธกันมามากมาย รวมถึงกฎระเบียบมากมายที่ต้องทำตาม ซึ่งทั้งสี่คนผ่านร่วมกันมาได้ จนมันเป็นความเคยชินที่จะมีกันสี่คน มาตลอดจนถึงทุกวันนี้ เราเชื่อว่าสาวๆรักกันผูกพันกันจริงๆ รวมถึงครอบครัวของสาวๆก็คุ้นเคยกันดีด้วยนะฮะ สี่สาวดูสนิทสนมกันเป็นครอบครัวจริงๆนะ ถ้าดูไม่ออกลองคิดง่ายๆ จากเหตุการณ์เร็วๆนี้ละกันครับ ที่มีข่าวที่ว่าพี่ชายจีซูแต่งงาน ไม่เพียงแค่ member อีกสามสาวไปร่วมแสดงความยินดีในงานด้วย พ่อแม่ของ member ยังไปร่วมงานด้วยเลย คิดว่ากระทั่งครอบครัวทั้งสี่ก็คงคุ้นเคยสนิทสนมกันด้วยนะครับ อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม วงนี้ยิ่งกว่าสนิทอีกนะ เรียกว่าเป็นครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกันและกันมาดีกว่านะฮะ เพราะอยู่กันมาตั้งแต่เดบิวต์ผ่านช่วงเวลาต่างๆ ทั้งสุข เศร้าเหงา ซึ้งกันมาขนาดนี้ ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกจนมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จ แต่มิตรภาพของทุกคนก็ยังคงเหมือนเดิมเสมอ ไม่เปลี่ยนแปลง ยังเป็นเจ้าสี่ก้อนที่น่ารัก เรารักวงนี้เพราะสิ่งนี้แหละนะฮะ ถามว่าสนิทกันระดับไหน ใช้หลอดร่วมกัน ถีบกัน เรื่องจุ๊บหอมแก้มเป็นเรื่องปกติ และอื่นๆ เวลาอยู่ด้วยกันมักจะไม่เหลือภาพความเป็นไอดอลสวยๆ น่ารักน่ารักเลย กลายเป็นคนบ้ากลุ่มหนึ่งดีๆนี่เอง แม้แต่ในคอนตัวเองก็ตาม เรื่องการแข่งกันในวงไม่มี มีแต่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ใครออกงานเดี่ยวที่เหลือจะคอยไปแหกปากเชียร์ ไปให้กำลังใจตลอด เรื่องแหกปากมีคนเดียวนะฮะ ในเกาหลีจีซูคอยสอนภาษาลิซ่า ทุกวันนี้ก็ยังสอนอยู่ โหดด้วยนะฮะ ในต่างประเทศเจนนี่โรเซ่คอยสนับสนุนให้ลิซ่าพูดอังกฤษ และลิซ่าจะยุให้จีซูพูดอีกทีนึง ในการให้สัมภาษณ์สมาชิกแต่ละคนมักจะอวยเพื่อนๆอยู่เสมอ เจนนี่มักชมลิซ่าอยู่เสมอว่าเก่งมากๆในทุกๆเรื่อง ส่วนลิซ่าก็ชมว่าเจนนี่เซ็กซี่มากๆนะฮะ ยิ่งติดตามวงนี้จะยิ่งเห็นว่าพวกเธออยากประสบความสำเร็จไปด้วยกัน เพราะพวกเธอพยายามมาด้วยกันมากๆ ทั้งช่วงระยะเวลา trainee ที่แสนยาวนาน และไม่รู้จะมีวันได้เดบิวต์หรือเปล่า พวกเธอล้วนอาศัยกันและกัน และเป็นกำลังใจให้สู้ต่อ แม้กระทั่งได้เดแล้ว ก็ยังมีช่วงเวลาโดนดองอีกเป็นปีๆ ก็จะเป็น BLACKPINK ในวันนี้มันไม่ง่ายเลยจริงๆ ดังนั้นพวกเธอจึงรักและหวงแหนกันและกันมากๆครับ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม BLACKPINK นี่คือยอมทิ้งชีวิตช่วงวัยรุ่นเพื่อแลกกับการมีโอกาสตามความฝันกันเลย ไม่มีอะไรการันตีความสำเร็จ มีแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจ ฝึกกันแทบทุกวันสอบทุกสัปดาห์ โดนด่าโดนกดดัน ทนสู้กันมาตั้ง ห้าหก ปี กินนอนด้วยกันเจอหน้ากันแทบทุกวัน ยังไม่นับว่ามีเด็กฝึกหัดมากมาย ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้น เข้ามาฝึกแล้วออกไปไม่รู้ตั้งกี่คน เด็กๆมันต้องมีกำลังใจสู้ร่วมกันแค่ไหน ถึงจะผ่านมันมาได้ ลองคิดดูถ้าเป็นเราเราจะสนิทกับเพื่อนกลุ่มนี้มากแค่ไหน เราว่ามันสนิทกันมากจริงๆ รักกัน ห่วงกันเหมือนครอบครัว เวลามีปัญหาก็คอยปกป้องกัน พี่ซูเคยทำหน้าดุดเบย ดูคลิปสนามบิน แล้วฝรั่งเดินฝ่ากาดมาใกล้ๆเจนนี่มั้ง ถ้าจำไม่ผิดคือดูห่วงใยกันดี เราว่าวงคนน้อยยิ่งสนิทกันหมด วงเก่าที่เราชอบยังออกแนวสนิทเป็นคู่ๆ พอหมดสัญญา เหมือนเหลือที่นัดเจอกันเรื่อยๆจริงๆ คู่เดียว แต่เด็ก วาย จี ตั้งแต่รุ่นก่อนจน BLACKPINK ให้ feel ครอบครัวมาก เราถึงชอบวงนี้ มักเด้ดูซุกซน แต่ก็เข้ากันได้ พี่ๆใหญ่ก็ชอบเจอน้องแกล้ง แต่ทุกคนก็เชื่อฟัง ความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม เป็นวงที่ชอบพูดกันเองบ่อยมากๆ ว่าพวกเขาโตกันมาเหมือนพี่เหมือนน้อง ปัจจุบันก็ยังอยู่หอด้วยกัน อยู่ตั้งแต่เป็น trainee จนเดบิวต์มาร่วมสามปีแล้ว ก็ยังอยู่ด้วยกัน รักมากขนาดไหนไม่รู้ แต่ผูกพันกันจนฝังรากลึกอ่ะ ชัวร์แน่ๆนะฮะ คือตั้งแต่ติดตามพวกนางมา ตั้งแต่ยังไม่เดจนถึงทุกวันนี้รู้สึกรักเด็กๆทั้งสี่มากๆ เหมือนโชคชะตาให้เด็กทั้งสี่มาเจอกัน จริงๆเด็กทั้งสี่ดูรักกันมากมากจนคิดว่าไม่ใช่ความรักของ member ทั่วไป แต่เหมือนความรักของคนในครอบครัว เหมือนสี่พี่น้องพ่อแม่เดียวกัน แล้วมาร้องเพลงด้วยกัน ทุกคนคิดเหมือนเราไหมนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาด้วยกันนะครับผม จะไม่รักกันมากได้ยังไงล่ะครับ เหลือกันอยู่แค่นี้คงผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ออกแนวมองตาก็รู้แล้วล่ะครับ ผมชอบที่พักแชงตอบในช่องว่าฉันรักลิซ่ามากกว่าที่คุณคิด ถ้ามองข้ามการ ship ไปคุณจะเห็นคำว่าเพื่อน ส่วนจีซูดีกับน้องบ่อยที่สุด แต่ก็เอ็นดูน้องมากเช่นกัน เจนนี่พี่แกจะดุเวลาน้องดื้อ แต่ถ้าน้องไม่ดื้อพี่เขาก็จะน่ารักกลับมาตลอด บางคนอาจคิดว่าเจนกับลิสไม่ถูกกัน ผมว่าไม่ใช่ น้องเจนนี่แหละครับ คอยกำราบเจ้าลิงลิสจอมซน แล้วก็รักน้องเหมือนกัน แต่ด้วยบุคลิกที่เป็นคนนิ่งๆ เลยทำให้คนเข้าใจผิดไปเองนะฮะ เพราะมีเวลาอยู่ด้วยกันนานเลยสนิทกันแบบซี้เลย เผลอๆพ่อแม่จะรู้จักกันด้วย เราก็ชอบความสัมพันธ์ของวงนี้นะ ความสัมพันธ์แบบน่ารักมากๆ ส่วนหนึ่งเราว่ามาจากพี่ใหญ่เล่นกับน้องแบบไม่ถือตัวด้วย เลยทำให้สนิทกันมากๆ ปกติเห็นหลายๆวงพี่ใหญ่ก็คือพี่ใหญ่เล่นได้แต่ไม่ใช่ขนาดนี้ ฮ่าฮ่า อีกด้านความคิดเห็นนี้แล้วกันนะครับผม อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้โตกันหมดแล้ว อยู่กันมาเกือบสิบปี คงจะรักกันมากๆ เพราะแต่ละคนบอกว่าอยู่กันมากกว่าครอบครัวเสียอีกนะฮะ พอพูดถึงลิซ่าแล้วก็จีซูแล้วกัน เอาจริงสองคนนี้ดูเหมือนเป็นพี่น้องกันแท้ๆมากๆ โรเซ่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันสองคนนี้เหมือนเป็นตัวของตัวเองมากๆ ชอบรอยยิ้มและสายตาเวลาพี่ซูมองลิส ตอนเป็น trainee ลิสไม่รู้ไปไหน พอพี่ๆกลับไปที่บ้านกันหมด อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆมาจากต่างบ้านต่างเมือง ค่ายเล็งแล้วว่าฝีมือดีและสามารถเข้ากันได้ดี มันไม่ง่ายเลยนะ กลุ่มผู้หญิงที่จะอยู่ร่วมกันกินนอนเรียนฝึกมาเป็นเวลาหลายๆปีมากๆ เราว่าน้องๆเหล่าเด็ก trainee คงผ่านช่วงปรับตัวหมั่นไส้กันทะเลาะเบาะแว้ง งอนกันโกรธกันมามากมาย รวมถึงกฎระเบียบมากมายที่ต้องทำตาม ซึ่งทั้งสี่คนผ่านร่วมกันมาได้ จนมันเป็นความเคยชินที่จะมีกันสี่คนมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ถ้าดูไม่ออกลองคิดง่ายๆ จากเหตุการณ์เร็วๆนี้ละกันนะฮะ ที่จีซูแต่งงานนะครับ พ่อแม่ของ member ยังไปร่วมงานด้วยเลย วงนี้ยิ่งกว่าสนิทกันอีก เรียกว่าเป็นครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของกันและกันซะมากกว่า เพราะอยู่กันมาตั้งแต่เดบิวต์ผ่านช่วงเวลาต่างๆ ทั้งสุขเหงาเศร้า ซึ้งกันมาขนาดนี้ ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกจนมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ